สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะวริญญาค่ะ วันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าความเป็นมาของ ez Body-Lite ตัวนี้เนี่ยนะคะที่ได้รับความนิยมอย่างมากๆเลยเนี่ยเป็นเพราะอะไรมาฟังความเป็นมาก่อนนะคะ ez Body-Lite ตัวนี้ได้รับความร่วมมือจากทั้งประเทศเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะและทั้งนี้นะคะยังได้รับความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีจากบริษัทยักษ์ใหญ่มัตสึยาม่าประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะช่วยกันค้นคว้าเพื่อที่จะให้ได้สารสกัดที่ดีที่สุดนะคะจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ เชื่อไหมคะว่าในซองเล็กๆขนาดนี้ค่ะ4 กรัมเนี่ยนะคะอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติมากกว่า 17 ชนิดนะคะแต่ว่าเข้มข้นสูงด้วยนะคะ ที่เห็นเป็นซองอย่างนี้เนี่ยค่ะรับประทานง่ายด้วยนะคะเดี๋ยวจะรับประทานให้ดูนะคะ ez Body-Lite นะคะเหมาะกับคนที่มีน้ำหนักที่เกินจากมาตรฐานนะคะมีวิธีการคิดนะคะก็คือที่เขาเรียกว่า BMI นะคะก็คือเอาน้ำหนักของเรานะคะที่เป็นกิโลหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรนะอย่างเช่นนะคะดิฉันหนัก 47 ก็เอา 47 ตั้งหารด้วยส่วนสูง 160 เซนนะคะก็ทอนมาให้เป็นเมตรหารด้วย 1.6 แล้วก็หารด้วย 1.6 ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับของดิฉันเนี่ยคือเป็นน้ำหนักที่ปกตินะคะ 18 กว่าๆนะคะส่วนคนที่มีค่า BMI เกิน 22 23 ไปแล้วเนี่ยก็จะจัดว่าท้วมนิดนึงนะคะก็ให้พึงระมัดระวังนะคะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวแล้วนะคะเพราะว่าเรามีตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลักๆแล้วเนี่ยในตัว ez Body-Lite มีอะไรบ้างนะคะมีสิ่งที่ในท้องตลาด มีน้อยมากนะคะเพราะว่ากว่า 17 ชนิดนะคะที่ใน ez Body-Lite เรามีนะคะตัวแรกเลยเนี่ยที่ยี่ห้ออื่นไม่มีเลยแน่นอนก็คือ Lactobacillus plantarum นะคะเป็น Lactobacillus ที่ได้จากสารสกัดจากกิมจินะคะตัวกิมจิเองเนี่ยมันมีความเป็นกรดนะคะมันมีความเป็นกรดอ่อนๆน้อยๆแสดงว่า Lactobacillus ตัวนี้เนี่ยเขาทำไมคะเขามีความทนกรดได้นะคะแต่ทีนี้ในตัว Lactobacillus plantarum ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะทนในยาฆ่าเชื้อได้ด้วยตัวนี้ดีอย่างไรนะคะมีงานวิจัยแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเฉพาะในส่วนที่ลดไขมันนะคะลดคอเลสเตอรอลนะคะ ในตัว Lactobacillus plantarum ตัวนี้สามารถที่จะลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายก็คือ LDL ได้ด้วยนะคะ และไตรกลีเซอไรด์ด้วยนะคะ นอกจาก Lactobacillus plantarum แล้วเนี่ย อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือสารสกัดจากผลส้มแขกนะคะ พบสารสำคัญในตัวของผลส้มแขกคือ HCA นะคะ แล้วตัวต่อไปก็คือ Aronia berry ไม่เคยได้ยินใช่ไหมคะ Aronia berry เนี่ยนะคะมีค่า ORAC หมายถึง ORAC นะคะ ORAC นะคะ คือค่าต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงมากกว่าแคนเบอรี่ถึง 5 เท่า สูงมากกว่ามังคุดและเชอร์รี่ถึง 8 เท่าเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันในคราวหน้านะคะ ตัวต่อไปนะคะ สารสกัดจากตะบองเพชรค่ะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากตะบองเพชรที่พรีเมียมนะคะ ไม่ใช่ตะบองเพชรทั่วๆไป นอกจากนั้นก็ยังมีสารสกัดจากสาหร่ายเคลนะคะ สารสกัดจากชาเขียว ตัวนี้เนี่ยเป็นที่โปรดปรานของดิฉันมากๆเลยนะคะ เพราะสารสกัดจากชาเขียว ตัวมันเองจะช่วยลดคอเลสเตอรอลไขมันไม่ดีแล้วเนี่ยนะคะ LDL แล้วมันก็ยังช่วยเพิ่ม HDL ที่สำคัญตัวมันก็ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ตัวต่อไปก็คือสารสกัดจากพริกหรือแคปซิคัมนะคะ หรือบางทีก็เรียกแคปไซซินนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็ยังมีสารสกัดจากราก chicory ด้วยนะคะ หรือว่า chicory root นะคะ ในราก chicory root เนี่ยนะคะเขาก็จะมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าอินูลินนะคะ อินูลินเนี่ยค่ะเป็นไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำพอพูดถึงไฟเบอร์ปุ๊บเนี่ยก็จะรู้เลยนะคะว่ามีประโยชน์ต่อลำไส้และการขับถ่ายของเราอย่างไรนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยอินูลินก็ยังเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีด้วยนะคะ ที่เรียกว่าพรีไบโอติกค่ะ ก็ยังจะมีสารสกัดอื่นๆนะคะ มีโครเมียมดีอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกัน สารสกัดในวันนี้แบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่พูดมาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น 10 ชนิดแล้ว เดี๋ยวตามดิฉันไปนะคะว่าเราจะไปเจาะลึกกันนะคะว่าสารสกัดแต่ละตัวเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร แล้วคุณจะรู้เลยนะคะว่า กล่องกองนี้เนี่ยคุ้มค่ามากที่สุดเลยค่ะ เชื่อไหมคะว่าใน 1 กล่องเนี่ยนะคะ เทียบเท่ากับสารอาหารในท้องตลาดทั่วไป 10-15 กล่องเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงควรที่จะเลือก ez Body-Lite ค่ะ